คุณผู้ชมเคยได้ยินคำพูดนี้ไหมครับก็บอกว่าถ้านักการเมืองไทยเลิกโกงสัก2ปีถนนประเทศไทยจะปูด้วยทองคำก็ยังได้ นี่เป็นคำพูดของอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับท่านคึกฤทธิ์ปราโมช แต่นี่ผ่านมาหลายปีเหลือเกินประเทศเราก็ยังไม่สามารถที่จะทำอย่างนั้นได้ยังคงมีการทุจริตเกิดขึ้นอยู่ตลอดและภาคประชาชนเนี่ยแหละครับที่จะมีส่วนช่วยในการเฝ้าระวังต่างๆดังนั้นเพื่อจะส่งเสริมให้ภาคประชาสังคมแล้วก็องค์กรต่างๆเข้ามาต่อต้านการทุจริตในทุกรูปแบบวันนี้ทางมูลนิธิต่อต้านการทุจริตเขาก็คัดเลือกแล้วก็มอบโล่เกียรติคุณช่อสะอาดเนื่องในโอกาสครบรอบ 8 ปีเพื่อยกย่องชุมชนบุคคลแล้วก็หน่วยงานที่มีแนวทางป้องกันการทุจริตอย่างมีประสิทธิภาพครับ โดยในวันนี้ท่านที่มามอบรางวัลนะครับมาเป็นประธานกรรมการมูลนิธิต่อต้านการทุจริตก็คือศาสตราจารย์พิเศษวิชามหาคุณครับท่านก็มาร่วมประกอบพิธีทำบุญเนื่องในวันครบรอบปีที่ 8 ในการจัดตั้งมูลนิธิต่อต้านการทุจริตพร้อมกับมอบโล่เกียรติคุณให้แก่องค์กรและบุคคลดีเด่นประจำปี 2566 ประกอบด้วยโล่รางวัลองค์กรและบุคคลดีเด่นด้านการต่อต้านการทุจริต 10 รางวัลเช่นสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลบริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชนธนาคารออมสินและบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์ส่วนรางวัลบุคคลดีเด่นครับเช่นพลอากาศเอกวีรวิทย์คงศักดิ์ประธานกรรมการมูลนิธิส่งเสริมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพระสาธิตธีรปัญโยผู้อำนวยการสถาบันธรรมาภิวัฒน์อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางและดร.ไพโรจน์ด้วงวิเศษประธานมูลนิธิพลเอกเปรมติณสูลานนท์ ส่วนประเภทองค์กรที่ให้การสนับสนุนมูลนิธิต่อต้านการทุจริตอย่างดียิ่งมี 15 รางวัลครับแล้วก็มีเกียรติบัตรตำบลช่อสะอาดและหมู่บ้านช่อสะอาดประจำปี 2565 มี 4 ตำบลได้แก่ตำบลปากจั่นอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตำบลบ้านแก้งอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วตำบลแม่พริกอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายแล้วก็ตำบลกาบินอำเภอกุดข้าวปุ้นจังหวัดอุบลราชธานีครับ